หมดก่อน
เฮ้ยมึงก็สรรหาอะไรเลอะเทอะมาเต็มหมดแล้วอะ
ไอ้ยี่ของว่าง อ่ะเอาไปไป
ไปแกล้งไอ้เหี้ยต้นดิ เพื่อนกูเนี่ยไอ้เหี้ยอิดเนี่ยมันหมั่นไส้เลยเฮ้ย
ไอ้ไม้นะ มึงส่งเว็บให้มาดิส่งเว็บให้มันดูดิ
เออ
ให้มันเข้าไปใช่ป่ะพี่เดี๋ยวผมให้มัน
ไม่
ใช่
นะ
มันหน้ามันหน้าไอ้เหี้ยโกหกเก่งไอ้สัตว์
เอาไปดิ
เดี๋ยวมึง
ยิงให้คอมดับเลยสัตว์
พี่ไอคอมไอ้นี่ดีด้วยผมหมั่นไส้มันว่ะ
เอออยากจะรู้มันดีเท่าไหร่
มันดีแค่ไหนเจอเจอยิงกู
เมื่อกี้ปิงมึงเยอะใช่ป่ะบีม
เยอะดิหกสิบเจ็ดแล้วอ่ะเมื่อกี้เนี้ย
อ๋อเจ็บ
แต่กูว่ามันก็ไม่กระตุกเลยมันไม่กระตุกเหรอ
พอ เอ้ยแรกๆมันจะตกเว้ยต้องเรื่อยๆอ่ะ ขึ้นร้อยกว่า
แต่มึงลองทำกูใหม่นะมึงทำกูใหม่ได้
ได้ดิไอพีมอะไรวะ
ไม่ไม่ไม่ กูกำลังเล่นอยู่ดีกว่าเดี๋ยวกูหลุดไม่เอาเหี้ย
เออ
กูไม่เอา
กูไปดูวิธีนั้นมาแล้ว
เพื่อนผมเพื่อนผมเออ
ทำให้ดับเลยอ่ะ
เออหน้าหีแล้วไอ้เหี้ยอิดเนี่ย
โอ้ยพี่บีมบ้านตรงโรงงานสมอยังใหญ่เลยอ่ะไอ้โรงงานโดมอ่ะ ยังใหญ่เลยอ่ะ
ข้างหลังวะ
ฮะ
ข้างหลังวะสูงสูงอ่ะ
ครับ ใช่ใช่โอ้โคตรใหญ่เลย
โดนระเบิดไปแล้ว
ไม่เหรอ บึ้มไปแล้วเหรอ
ระเบิดมาแล้วไอ้โอ๊ตกับลุงไประเบิดแล้วได้ทนายมาด้วยลุงได้ทนาย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช้ส่งให้มันยังอ่ะ
นะ
มันอะเอ้ยมันกำลังพิมพ์พี่มันกำลัง
มันไม่ มันไม่ออนมันไม่ออน
อ่าแล้วน้องอ่ะบอกบอกว่าลองเข้าดิมันเข้าได้ป่ะ
มันไม่ว่างว่ะพี่
มันไม่ออนเอาไอ้คนนั้นนะนาย
มันไม่ว่างมันไม่ว่าง
เดี๋ยว ปิงทับปิง ที
โอ้แล้วมึงยิงตัวเองแล้ว
ได้ดิยิงได้ดิ ได้หมดอ่ะ
มึงลองยิง มึงลองยิง
ยิงไม่เอา
แฮกจากไหนอะ
ตัวเองจน จนค้างชิบหายเลยอ่ะต้องไปดีเลย
กู กูเคยโดนไอพี กูเคยโดน
แม่ง ใครเคยเป็นหนักๆมาโดนแกล้งแบบมึงไม่ต้องไปบอกนี่มันเป็นการเพิ่มปิงหรือกำลังยิงเน็ต
นี่
กูอยากรู้มันจะเป็นยังไงวะไอ้แค่คน
เออ คอมมันจะกระตุกเว้ย
แล้วมันก็กระตุกขึ้นเรื่อยๆจนมันไม่ไหวต้องรี
พี่โอ
อ่า
เครื่องนี่เหรอแล้วมันรีเครื่องเสร็จแล้วมันมึงก็
อ่า
หลังจากมันเปิดเครื่องมามึงยังยิงได้ต่อวะ
หายหาย ได้ต่อได้เรื่อยๆเลยอะ
โอ้ยเฮียมึง้มึงอยากยิงกูเหรอยิงกูไหนกูขับไปหน้าบ้านเลยนะ
โอ เหมือนแฮกกันเนาะ อย่างนี้เหมือนแฮกเลยอะ ดีนะผมยังไม่เข้าคอมผมกากด้วย ดูแล้วน่าจะหลุด
เนี่ยกูกำลังเล่นเล่นห้องอยู่วิ่งไม่ออกจบ
ไม่ทีแรกกูจะเอาไอพีอื่นเว้ยแต่กูก๊อปไปโดนไอพีมึงว่ะโทษที อ่าครับ
มึงอย่ามายุ่งกับเครื่องกูนะ
<laughs>
กูเล่นของกูอยู่
เออเออ
พี่โอ๊ตเอามาจากไหนอะพี่
เดี๋ยวพี่หา ไม่มันจะอยู่ในคอมเครื่องเราแล้ว แต่แค่เว็บ
เฮ้ยแอร์มา
เว็บเว็บดักอ่ะ แต่ต้องไปหาเอา
อ๋อครับ
เดี๋ยว
อยากทำมั่งอ่ะพิมพ์ไปว่าอะไรนะ
นี่นี่นี่
นายสนใจป่ะ
ใช่ใช่ผมอยาก คนกวนตีนผมเยอะ
เออนะใคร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 เครื่องแรกกูอิจฉาเว้ยกูยิงหมดอ่ะ
ใช่ <laughs> ใช่
เออ
มันโห
ยิงหมดอะ
มันบอกมันเล่นอะไรนะฟาคายแล้วมันไม่รู้ มันเล่นแล้วมันยั่วผมอะผมอยากเล่นเลย
อ๋อ ยิงแม่งเลย
ใช่
เอ้ยเอง
ยิงแม่งเลย
เองลองพิมพ์ไปอะหาเพื่อนว่า อะไรวะ
ว่า
วิธี ยิงยิงคอม ยิงไอพีคอม
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงครับ
มีแบบโปรแกรมแบบรีเครื่องฝั่งนู้นมาวะ
ฮะ
เล่นเล่นอยู่รีเครื่องเงี้ยโหเฮ้ยหัวร้อนจริงอันนี้
เฮ้ยมีมีมี
หัวร้อนจริงหัวร้อนมากเลยเปิดเปิดมารีต่อเปิดมารีต่อนี้
มี ไอ้เดี๋ยวโอ้โห ถ้ามึงไม่ไม่พูดนี่กูไม่หาเนี่ย วิธี shutdown วิธี shutdown
เยี่ยแบบหัวร้อนชิบหายอะไรเงี้ย เอาไปแกล้งเอาไปแกล้งพวกหัวร้อนง่ายอะ มีความสุขแหละกูกูนี่ยิ้มเลย
วิธี วิธี shutdown shutdown เขียนไงวะ S U T D วิธี
เคยว่าเคยว่าโดน shutdown อ่ะเนี่ยในแอลอ่ะ
อยู่ shutdown เดี๋ยวเอง
ว่าแล้วอยากเล่นแอลอ่ะเฮียไม่ได้เล่นนานแล้ว คิดถึงคิดถึงภาพความ
shutdown ต่อไปวิธีหา ไอ พี วิธี shutdown แกล้งเพื่อน อ่า เดี๋ยวเรียนรู้แป๊บนึง กูขอเรียนรู้แป๊บนึง
ไอ้พัดนั่งเงียบเลยวะไอ้พัด
ตอนนี้แลกชิบหายแล้วไอโอ๊ตยิงไปแล้ว
<laughs> นี่ผมยังไม่กดเข้าไป ไอ้พัดกดเข้าไปยังนะพัด
ไอพัดไปแล้วมันจะเหลือร้อยเนี่ย
<laughs> โดนนะ
ใครใครเอาอะไรไหมมันลองมันลองอะไรคนแรกเลย
อืม
เฮียอะไรเนี่ย